ยิ่งมาสายเท่าไหร่ คนจะยิ่งแน่นเท่านั้นนะฮะ ดูดิ ดูดิ เราจะหลอกให้เขาใส่ชุดกิโมโนเพื่อจะถ่ายภาพเราจะได้คอนเทนต์ด้วยนะ นี่ นี่ ก็จะมีแบบว่าคนมาขอถ่ายอยู่ เยอะแยะมากมาย เราคาดว่าวันนี้นะครับ ภาพถ่ายของบรรดาพี่ๆเขาคงประมาณหมื่นกว่ารูปนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอแต่งปุ๊บ ทุกจุดที่เดินมาถ่ายทุกจุดนะฮะ เราโชคดีแล้วที่เราไม่แต่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel อีกแล้วนะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดน ตอนนี้เราอยู่ย่านอาซากุสะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดน้ำใสกันนะครับ แล้วก็มาดูว่าบริเวณนี้ จะไปตรงไหนได้บ้าง แล้วก็ตรงไหนสวย เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็พามาเดินย่านนี้นิดนึงนะครับ มาดูความสนุกสนาน แล้วก็ความสวยงามของวัดอาซากุสะ หรือวัดน้ำใสที่ญี่ปุ่นกันนะครับ ไป ดู เสน่ห์ของวัดอาซากุสะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคนลากรถสามล้อนะฮะ เอ้ยลากลากรถ ของที่เนี่ย จะแบบว่าแต่งตัวโอ้ เขาไม่หนาว <laughs> ไม่รู้ นี่นะฮะ นี่นะครับ ตอนเช้าเรามาแต่เช้าเลยนะครับ เรากลัวว่าคนจะเยอะเรารีบมาก่อนนะฮะ และนี่นะครับ นี่คือทีมของเรานะฮะ วันนี้ที่ตามมาด้วยนะครับ มาเที่ยวกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะให้เราจะหลอกให้เขาใส่ชุดกิโมโนเพื่อจะถ่ายภาพเราจะได้คอนเทนต์ด้วยนะฮะ นี่ นี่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 แต่แต่พี่เขาบอกว่าจะให้เราจะให้เราใส่ชุดแบบนี้คนลากรถ แบบนี้นี่คนลากรถ ซึ่งเราคงไม่สามารถใส่ได้นะฮะ เพราะว่าเราคงจะไม่ใส่อ่าใส่แล้วมันจะไม่รัดลึงขนาดนี้นะฮะ มันจะรัดพุงอย่างเดียว แล้วนี่เป็นคิวนะฮะ ขนาดเรามาตอนเช้านะ ดูคิวนะฮะ คิวรอถ่ายรูป นะฮะถ้ายิ่งสายคนจะยิ่งเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเรามาวัดอาซากุสะแล้วต้องการจะมาถ่ายรูปกับโคมแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะครับเพราะว่าถ้ามาสายโอ้โหคนเป็นมดนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินหาชุดร้านให้เช่าชุดกิโมโนนะครับเพราะว่าเนื่องจากเดอะแก๊งของเรานะฮะเขาอยากเกิดอาการอยากอยากใส่กิโมโนมากๆเลยนะฮะแต่นี้คือเราก็จะต้องหาร้านให้เขานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า ตัวพี่กายเองจะใส่ด้วยไหมนะฮะแต่เอาจริงๆเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็ไม่อยากใส่เนาะ <laughs> แต่ใส่เป็นเพื่อนพี่เขาแล้วก็ เป็น feel ด้วยไหนๆมาแล้วเขาใส่กันเราก็อาใส่ด้วยเอาสนุกสนุกเอา feel นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะหาร้านเจอไหม เออเราก็เดินมาพอสมควรแล้วเนาะ ยังไม่เห็นร้านไหนเลยอะแต่เวลาอ่าอย่างที่เราเคยมานะก็เหมือนจะเห็นร้านเยอะแยะเลยนะแต่พอคราวนี้เราจะแบบว่าจะเช่ากลับมองไม่เห็นร้านอะหรือร้านยังไม่เปิดเรามาเช้าเกินไปหรือเปล่า นะฮะ แล้วเราก็ได้ร้านแล้วนะครับร้านอยู่นี่ร้านเช่าชุดกิโมโนนะครับเดี๋ยวดูพวกพี่ๆเขาแต่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับส่วนเราแต่งไม่แต่งดูอีกทีนึง นี่ขนาดเรามาตอนเช้านะครับ <laughs> คนแบบแป๊บเดียวอะคนมาเต็มเลยอะเหมือนประมาณแบบว่า มีงานแบบว่าต้องรีบมากันอะ เราคิดว่าเรามาเช้าแล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดนะฮะ <laughs> ยิ่งมาสายเท่าไหร่คนจะยิ่งแน่นเท่านั้นนะฮะดูดิ ดูดิ คนเยอะเหมือนมีงานปล่อย <laughs> แล้วเราก็หลอกให้พี่ๆเขาแต่งได้แล้วนะฮะนี่ <laughs> นี่ฮะ นี่ หลอกให้พี่ๆเขาแต่งเป็นชุดกิโมโนนะฮะ นี่ก็จะมีแบบว่าคนมาขอถ่ายอยู่ เยอะแยะมากมายนะฮะ โอ้โหบรรยากาศ ด้านข้างก็ถือว่า ดูเป็นญี่ปุ่น แบบโบราณอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าคนเยอะมาก นี่ขนาดตอนมาตอนเช้าๆนะครับ คนเต็มเลย เราคาดว่าวันนี้นะครับ ภาพถ่ายของบรรดาพี่ๆเขาคงประมาณหมื่นกว่ารูปนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอแต่งปุ๊บ ทุกจุดที่เดินมาถ่ายทุกจุดนะฮะ เราโชคดีแล้วที่เราไม่แต่ง
A few moments later.
นี่จุดที่ สามพันสี่ร้อย นะฮะ ที่เขาจุดถ่ายรูป ถ่ายตั้งแต่หน้าวัดนะฮะ หน้าประตูเข้ามาจนถึงตรงนี้นะฮะ ไม่หยุดเลยกับการถ่ายรูป หลังจากการที่เราหลอกพี่ๆให้เขาใส่ชุดกิโมโนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งในส่วนของเวลาเรามาที่ วัดเซนโซจินี่นะครับ ก็คือคนลากรถยีเชื่อได้ว่าหลายๆคนอะก็คงเห็นหรือคงรู้มาแล้วล่ะ แบบว่าเป็นกิมมิกอะมาถึงที่วัดเซนโซจินะครับ หรือวัดน้ำใส คนชอบไปแอบถ่ายคนลากรถกันนะฮะ เพราะแบบว่าเอ้ย แต่ละคนแต่ละคนคือแบบว่า sex appeal มาก ใส่ชุดแบบว่า โอ้โห นะฮะ ไหนๆเรามาแล้ว เราก็ต้องมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ถ่ายภาพหรือเก็บภาพแบบว่า น่ารักน่ารัก ภาพแบบว่าสวยๆ เวลาเขาลากรถมา ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวโอเค ไปดูกัน อืม อืมก็ใช่นะครับ นี่ทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นหนุ่มๆลากรถนะครับ <laughs> ยู อูเห็นไหม นี่อันนี้ตรงนี้ก็คืออ่าเป็นจุดที่ขึ้นรถซึ่งจริงๆแล้วอ่ะรถลากเขามีหลายจุดนะครับนี่ ก็จะมีตรงนี้นะฮะ หนุ่มๆลากรถเขาก็จะแบบว่ามายืนเรียกลูกค้าอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ นี่จากคนตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะก็จะมีแบบว่าใส่ชุดสีแดงนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็มีอีกจุดหนึ่ง นะฮะ หลายๆคนก็คงจะอิ่มเอมไปกับหนุ่มลากรถที่เซนโซจิแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เก็บภาพบรรยากาศภาพวิวของที่นี่ให้ทุกคนชมกันแล้วกันนะครับเพราะว่าขืนให้ชม หนุ่มลากรถที่นี่ตลอดก็ไม่ไหวนะ <laughs> โอเคไปเดินเล่นกันนะครับไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินที่ตลาดปลาซึกิจินะครับซึ่งเป็นตลาดเก่านะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดปลาซึกิจิเนี่ยเขาจะไม่มีการประมูลปลาแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของการประมูลปลาเนี่ยเขาย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินดูตลาดปลาซึกิจิกันว่าปัจจุบันเนี้ย ยังมีร้านค้าอยู่ไหมเป็นการอัปเดตกันแล้วกันเนาะว่ามาอัปเดตตลาดปลาซึกิจิมาดูว่าด้านในเนี่ยเขายังมีร้านรวงอะไรขายอยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังมีผู้คนคึกคักอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับไป ว้าก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ตลาดก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเงียบไปเลยหรือแบบว่าปิดไปเลยนะฮะ เขาก็ยังเปิดขาขายของอยู่ นะฮะนักท่องเที่ยวก็แบบว่าเบอร์หึ่มเลยฮะเต็มเลย นี่นะครับร้านรวงต่างๆที่ขายพวกข้าวหน้าปลาดิบอะไรต่างๆเขาก็ยังอยู่นะฮะไม่ได้แบบว่าปิดไปตามที่หลายๆคนคิดว่าตลาดปลาซึกิจิพอปิดแล้ว ในส่วนของการประมูลอ่ะก็จะตลาดเงียบเหงาไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะฮะดูผู้คนเยอะมากดูดิ นะยังยังมีผู้คนเยอะแล้วก็ร้านค้าก็ยังอยู่นะครับในส่วนที่ว่าเป็นพวกร้านขายของกินขายขนมอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็น่ากินน่ะ หูไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านใน นี่นะครับในส่วนของร้านค้าเขาก็ยังคึกคืนรื่นเริงกันอยู่นะฮะ ก็จะมีแบบว่าร้านค้าเนี่ยในส่วนของพวก ปลาดิบต่างๆก็ยังมีขายอยู่ นะฮะ นี่โอ้ ก็น่ากินอยู่นะ ดูสิ มากุโร่ก็มี นะฮะ นี่ในส่วนของพวกของแห้งก็มีนะครับนี่ นี่ว้าว นี่ นี่นี่อันนี้คือ feel แบบว่ากินสดๆดิบๆนะฮะร้านค้าก็ยังมีเยอะแยะเลยนี่ก็คือเป็นร้านซูชิร้านหนึ่งนะฮะที่แบบว่าดังมากๆนะครับก็ยังอยู่นะครับก็ยังเปิดอยู่ อ่า นี่นะฮะก็ยังมีร้าน ร้านค้ายังเยอะอยู่เลยเนี่ยนะฮะสามารถมาเดินเที่ยวได้มาเดินซื้อของกินนะฮะ อาหารทะเลสดๆร้านปิ้งย่างก็มีนะฮะนี่ นี่ อุ้ยหอยนางรมย่าง อุ้ยตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก นะฮะนู่นปลาไหลก็มี อุ้ยน่ากินอ่ะน่ากินน่ากินจริงๆว้าวดูดิ อืม อันนี้พวกแบบว่าอ่าเอ็นหอยนะฮะตากแห้ง ว้าวน่ากินอ่ะดูสิ น่ากินมาก อืม อืม โอ้น่ากิน นี่อันนี้อันนี้แตงกวาดองนะฮะนี่ ชิ้นละสามร้อยเยน ฮะ หมึกย่างน่ากิน เอาจริงๆนะครับที่ตลาดปลาซึกิจินะครับก็ไม่ได้เงียบเหงาไปนะครับเพียงแค่ว่าในส่วนของการประมูลปลาสดเนี่ยเขาย้ายไปอีกที่หนึ่งแต่ในตัวตลาดของของซึกิจิเองอะร้านค้าก็ยังแบบว่าคึกคักนักท่องเที่ยวก็ยังมาเดินเล่นเดินซื้อของเดินหาของสดกินนะฮะก็เช่นพวกปลาดิบอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยร้านก็ยังเยอะแยะอยู่แล้วนักท่องเที่ยวก็ยังแบบว่ายังเดินมาเที่ยวกันอยู่อะฮะทีแรกอะพี่กายคิดว่าในส่วนของตลาดปลาซึกิจิเนี่ยถ้าไอตอนที่เขาย้ายในส่วนของการประมูลปลาไปตลาดจะเขาเรียกจะเงียบเหงาแต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับแบบว่ายังคึกคืนอยู่เหมือนเดิมนะท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเอาเลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ในช่วงตะลุยต่างแดนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ